วัสดีครับ มาเรามาต่อในส่วนที่จะต้องใช้ต่อไปนะครับคือในเราพูดถึงเลขฐานแล้วเนี่ย เราจะมีเรื่องของการเก็บข้อมูลในเลขฐานนะครับ เป็น สอง แนวคิดนะครับคือที่ใช้กับคอมพิวเตอร์เนาะพูดไม่ครบแนวคิดแรกเนี่ยเรียกว่า แปด บิต Signed-and magnitude นะครับผมขอใช้ในการสอบเนี่ยก็จำชื่อแค่นี้นะครับกับอีกอันหนึ่งนะครับ อีกชื่อหนึ่งก็คือเป็น ชื่อว่า แปด บิต แล้วก็ Two นะครับนะเป็นวิธีที่ สอง ก็เลยชื่อ Two นะแล้วมันจะมี สอง ชื่อนี้นะโอเคงั้นก่อนอื่นผมเอ่อขยายก่อนย้ายนี้ไปเก็บไว้ก่อนนะครับแล้วเราจะมาพูดถึง แปด บิต Sign นะครับ ซึ่งตัว แปด บิต Sign อะไรเนี่ยนะครับ ก็ ผมคิดแบบนี้ครับ ก็คือในเมื่อเราแปลงเลขฐาน สิบ เป็น สอง ได้นะครับ แล้วก็แปลง สอง เป็น สิบ ได้แล้วนะครับ ก็จะเหมือนปกติเลยนะครับ วิธีการก็คือเราแปลงเลขฐานตามปกติ แต่ว่า จะมีอ๋อผมผมรู้ไปว่ามันเป็น แปด บิตเนาะแปดคำว่า แปด บิตก็คือเป็น แปด หลักคิดอย่างงี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เวลาเรานับหลักในทางเลขฐานครับเรานับจากขวามาซ้ายใช่ไหมครับงั้นหลักที่ แปด คือหลักที่อยู่ซ้ายมือสุดนะครับ ซึ่งเอ่อเราเก็บเป็น แปด บิต แล้วในแบบ Signed-and magnitude เนี่ยครับเอ่อหลักซ้ายสุดเนี่ยคือหลักที่สำคัญนะครับ หลักที่ แปด ก็คือจะเป็นตัวที่บอกว่ามันเป็นค่าบวกหรือค่าลบ เพราะเมื่อกี้ตอนที่เราแปลงเลขฐานครับ ถ้ามันเป็นบวกหรือลบเราไม่รู้เลยเนาะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยกำหนดว่าให้เลขฐานเลขหลักเนี้ยเป็นเลขที่บอกว่าเป็นบวกหรือลบ คือถ้าเป็นบวกคือศูนย์ครับ ใส่ศูนย์เนี่ยเป็นบวก ถ้าใส่หนึ่งอันเนี้ยเป็นลบเนาะเพราะนั้นเราก็นอกจากนั้นหลักอีก เจ็ด หลักที่เหลือครับ มันก็คือเลขฐานสองฐานเอ่อฐานสองแปลงเป็นฐาน สิบ ได้ตามปกตินะครับ เพราะนั้นเอ่ออันนี้ผมขออนุญาตเลื่อนไปดูโจทย์กันหน่อยนะครับอะอยู่แถวนี้นะครับอ่าอย่างที่ผมบอกนะครับว่ามีทั้งหมด แปด หลักนะครับ อย่างเช่นอันเนี้ยเราก็มองเป็น สอง ส่วนครับ อันดับแรกคือมันติดลบแปลว่าเลขหลักแรกจะต้องเป็นเลข หนึ่ง ถูกไหมครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หลักที่ แปด เนี่ยจะต้องเป็นเลข หนึ่ง เพราะว่ามันติดลบ ที่เหลือก็คือเลข ห้าสิบแปด ครับ เราแปลงจากฐาน สิบ ให้กลายเป็นฐาน สอง ตามปกติเลยนะครับ งั้น ห้าสิบแปด นะครับ เราแปลงให้เป็นฐาน สอง เราทำได้ครับ หนึ่ง สอง สี่ แปด สิบหก สาม สอง หกสิบสี่ นะครับ ห้าสิบแปด ห้าสิบแปด อยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรงนี้ นะครับ วันนั้นผมก็เริ่มครับเหมือนเดิมนะครับผมยกมาไว้ตรงนี้กัน สิบแปด ตรงนี้ สามสิบสอง นะ ผมก็ใส่ หนึ่งก่อนเลยครับ อ่า ใส่ หนึ่ง ตรงตำแหน่งที่ สามสิบสอง แปลว่านี้มีมูลค่า สามสิบสอง นะครับ ก็ ห้าสิบแปด ลบ สามสิบสอง ก็จะเหลือ ยี่สิบหก ครับ ยี่สิบหก ผมก็ใส่ หนึ่ง ตรงนี้ก็ได้มาอีก สิบหก ก็ลบไป ก็เหลืออีก สิบ นะครับ สิบ ก็ตรงนี้มาอีก หนึ่ง ก็เลยได้มาอีก แปด นะครับ เหลืออีก สอง ตรงนี้ สี่ ก็เลยใช้ไม่ได้แล้ว ผมก็ไปใช้ที่ สอง นะครับ ส่วนหลักสุดท้ายก็เป็น ศูนย์ เพราะว่าตรงนี้ได้ สอง ครบแล้วนะครับ เพราะนั้นคำตอบข้อนี้ก็จะเป็นอ่ะหลักที่เหลือเราก็ใส่ ศูนย์ เนาะ เพราะเราไม่ได้ใช้ ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็จะเป็น หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ ซึ่งก็คือตรงกับข้อ สอง นะครับ ข้อนี้ เห็นไหมครับ ง่ายมาก งั้นต่อไปอีกข้อหนึ่งนะครับ หกสิบเจ็ด อันนี้ยิ่งง่ายเลยครับ เป็นบวกนะครับ งั้นหลักที่อยู่ซ้ายสุดเนี่ยเป็น ศูนย์เนาะ เป็นบวก ก็เหลืออีก เจ็ด หลักใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ผมก็ใส่เลยครับ หนึ่ง สอง สี่ แปด สิบหก สามสอง หก สี่ คืออยู่ในห้องสอบเนี่ยเราไม่ต้องมานั่งเขียนอย่างนี้ทุกข้อก็ได้ครับ เพราะอย่างที่ผมบอกว่าผมให้เขียนไปข้างบนเนี่ย ไอ้แผ่นนั้นน่ะเราอาจจะแบบพลิกดูเอาเลยครับ แล้วก็นับเอา หรือว่าใครที่แบบถนัดแล้วเนี่ยไม่ต้องเขียนนะครับ ก็นับได้เลยว่า หนึ่ง สอง สี่ เงี้ยเราก็นับไป ซึ่งข้อนี้มันคือ หกสิบเจ็ด นะ ผมก็จะเขียนไว้อย่างงี้ สิบเจ็ด หกสิบเจ็ด เนี่ย มันเริ่มจากตรงนี้เลยเนาะ ผมก็ใส่ หนึ่ง ผมได้มาแล้ว หกสิบสี่ นะ ผมก็ลบออก หกสิบสี่ ก็จะเหลืออีก สาม นะครับ เหลืออีก สาม นี่ อันนี้ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้นะครับ ใช้นี้ได้นะครับ เหลือ สอง เหลืออีก หนึ่ง นะครับ หนึ่ง ก็มาใส่ตรงนี้เนาะ หนึ่ง ครับผม งั้นข้อนี้ก็จะตอบ ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ ศูนย์ ไปอีก สี่ ตัว แล้วก็ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ เห็นไหมครับ ตรงเป๊ะนะครับ วิธีการของ แปด บิต Signed เนี่ย อะไรเนี่ย ก็ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็คือคิดเลขฐาน สอง ฐาน สิบ ได้ตามปกติเลยครับ แล้วก็ค่อยใส่ข้างหน้า อ่ะ งั้นเรามาดูจากฐาน สอง ไปฐาน สิบ บ้างนะครับ อันนี้ยังเป็นแบบ แปด บิต Signed อยู่นะครับ คราวนี้เราจะไปฐาน สอง ฐาน สิบ ก็ไม่ยากครับ อันดับแรกเราดูตัวแรกก่อน เป็นบวกแน่นอน มีช้อยข้อไหนเป็นลบไหม ไม่มี โอเค ไม่เป็นไรครับ เราก็เอามาคิดตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดไปตรงนี้นี่ผมแบบเขียนมาตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ โอเค อันนี้หลักนี้คือ หนึ่ง หลักนี้คือ สอง สี่ นะครับ แล้วก็ แปด สิบหก สามสอง แล้วก็ หกสิบสี่ นะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเกิดใครที่แบบไม่ เราไม่จำเป็นต้องเขียนอย่างนี้ทุกข้อนะครับ เราสามารถนับได้ถ้าเราท่องได้ หนึ่ง สอง สี่ แปด สิบหก สามสอง หก สี่ เห็นไหมครับ เราก็เขียนเฉพาะตัวหลักที่มันมีเลขหนึ่งอยู่เนาะ แล้วเราก็บวกกันนะครับ บวกกันทั้งหมดเนี่ย ก็จะได้ทั้งหมดเจอ เจ็ดสิบเจ็ด ครับ เอ้ย เจ็ดสิบเอ็ด พูดผิด คำตอบก็นี่ข้อสองตรงเป๊ะนะครับ ข้อนี้นะครับ มี หนึ่ง ข้างหน้าแปลว่าติดลบนะครับ ข้อไหนที่เป็นบวกนี่เรากาทิ้งอย่างนี้ได้เลยนะครับแบบว่า เอ๊ย หมายความว่าเราไม่ต้องไปมองมันได้เลยครับ หลักแรกเป็น หนึ่ง นะครับ หนึ่ง แล้วก็ สอง สี่ แปด สิบหก สามสิบสอง นะครับ สามสิบสองทำแบบนี้ได้เลย สามสิบสอง บวก หนึ่ง ได้ สามสิบสาม นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบติดลบ สามสิบสาม ตอบข้อนี้ครับ แค่นี้เลยครับ ง่าย ๆ นะครับ ต่อไปนะครับผมขอ เอ่อ ย้อนกลับไป อันแรกนะครับ ก็จะได้เขียนสรุปทั้งหมดไว้ในนี้ เพราะฉะนั้น เอ่อ แปด บิต แปด บิต Signed นะครับ ก็คือหลักการก็คือคิดเลขฐาน สอง ฐาน สิบ เหมือนเดิมนะครับ หลักแรกบวกเป็น ศูนย์ ลบเป็น หนึ่ง นะครับ ต่อไปนะครับ แปด บิต อ่า ผมเขียนไปแล้วนี่หว่า ตรงนี้แล้วกัน โอเคครับ แปด แบบ แปด บิตแบบ Two นะครับ อันนี้จะวุ่นวายนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าสิ่งที่โจทย์จะให้เราทำก็จะมีอยู่แค่ สิบ แปลงเป็นฐาน สอง นะครับ แล้วก็ฐาน สอง เป็นฐาน สิบ เหมือนกันครับ อ่า แต่ว่าวิธีการ วิธีการจะเป็นแบบนี้ครับ ก็คือเราจะต้อง ถ้า ถ้าเป็นบวกเนี่ย เราจะแปลงเลขเหมือนเดิมแบบปกติเลยนะ ทั้ง สอง อันนี้ ถ้าเป็นบวกนะครับ แปลงปกติ แต่ว่า เอ่อ ปกติแล้วกันนะครับ แปลงปกติ แต่ถ้าเกิดเป็นลบนะครับ จึ๊บ ถ้าเป็นลบ สิบ เป็นฐาน สอง เนี่ย เราจะเอา ร้อยยี่สิบแปด ไปลบก่อนนะครับ แล้วค่อยแปลงเป็นฐาน สอง เราจะยังไม่แปลงทันที เราจะไปลบก่อน แล้วก็ถ้าเกิดกลับกันครับ ถ้าฐาน สอง แปลงเป็นฐาน สิบ อ่า ผมเขียนผิดนี่นา ถ้าเป็นบวกเราก็ปกติ แต่ถ้าเป็นลบเนี่ย เราจะแปลงก่อนครับ แปลงให้เป็นฐาน อ่า ผมเขียน แปลงให้เป็นฐาน สอง ขอโทษทีครับ แปลงให้เป็นฐาน สิบ ก่อนนะครับ แล้วค่อยเอา ร้อยยี่สิบแปด มาลบ หมายความว่ายังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน อ่า เป็นแบบ Two นะครับ เริ่มจาก ผมขอเริ่มจาก สิบ เป็นฐาน สอง ก่อนแล้วกันนะครับ ฐาน สิบ เป็นเลขทั่วไปอย่างงี้นะครับ อา เวลาเรามองนะครับ เหมือนเดิมครับ ว่าถ้าเกิดเลขเนี่ยมันเป็นติดลบหรือมันจะเป็นบวกเนี่ย มันคือหลักแรกนะครับ ลบ ใช่ไหม ข้อนี้ ข้อนี้มันติดลบนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ที่ขึ้นต้นด้วย ศูนย์ นี่คือแปลว่าข้อนี้ไม่ใช่แน่นอนนะครับ โอเค คราวนี้ผมบอกว่าถ้าเกิดเป็นลบนะครับ จากฐาน สิบ เป็นฐาน สอง นะ ฐาน สิบ เป็นฐาน สอง เนี่ย เราจะแปลง เอ่อ สิบ เป็น สอง เราจะเอา ร้อยยี่สิบแปด มาลบก่อนนะครับ แล้วค่อยแปลงเป็นฐาน สอง วิธีจำ จำไม่ จำไม่ยากครับ ร้อยยี่สิบแปด เนี่ย มันคือเลขในฐาน สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในฐาน สิบ เราถึงจะเอา ร้อยยี่สิบแปด มาลบได้นะครับ เพราะฉะนั้นเลขฐาน สิบ มันอยู่ฐาน สิบ อยู่แล้ว เราเอา ร้อยยี่สิบแปด ลบก่อนเลย ผมก็ใช้ ร้อยยี่สิบแปด ลบ หกสิบเจ็ด นะครับ เหลือ เอ่อ หกสิบเอ็ด นะครับ หกสิบเอ็ด เนี่ย เราก็ค่อยไปแปลงเป็นเลขฐาน สอง นะครับ เราก็จะ อะ ถ้าเราแปลงได้ฐาน สอง เสร็จปุ๊บ ได้เท่าไร นั่นแหละคือ คือคำตอบ อย่าลืมว่าข้างหน้าสุดเป็นเลข หนึ่ง เนาะ เพราะว่ามันติดลบ นี่นะครับ มานี้ครับ ถ้าเกิดเป็นเลข เอ่อ แปดสิบแปด นะครับ เป็นแบบ แปด bit to นะ แปดสิบแปด ข้างหน้าเป็นบวก แปลว่าผมรู้แล้วครับ หลักแรกเป็น ศูนย์ โอเคไหม อีก เจ็ด หลักที่เหลือ ผมทำไงครับ ผมแปลง สิบ เป็นฐาน สอง ได้เลยครับ ก็ แปดสิบแปด แปลงเป็นฐาน สอง ได้เท่าไร ก็เอามาใส่ครับ นั่นแหละคือคำตอบ เห็นไหม เอาวิธีก่อนนะ อีกทีนะครับ แปด bit to จากฐาน สิบ นะครับ ฐาน สิบ เป็นฐาน สอง อันนี้ติดลบนะครับ งั้นแปลว่าหลักแรกเป็น หนึ่ง ถูกต้องครับ แล้วไงต่อ ถ้ามันติดลบเราแปลงฐาน สิบ เป็นฐาน สอง ได้เลยไหม ไม่ครับ เราเอา ร้อยยี่สิบแปด ลบก่อนครับ ร้อยยี่สิบแปด ลบ เก้า เหลือ ร้อยสิบเก้า นะครับ โอเค ร้อยสิบเก้า ก็ค่อยไปแปลงเป็นฐาน สอง ครับ ถ้าแปลงได้เท่าไรก็คือเลขนั้น เนาะ โอเค เพราะฉะนั้น ผมเอา อ่า ข้อ ข้อ เก้าสิบเจ็ด นี่คงไม่ต้องทำให้ดูเนาะ เพราะว่าแปลงเลขฐานธรรมดาครับ แต่ถ้าอย่างเป็น หกสิบเจ็ด เนี่ยผมก็ลบก่อน เหลือ หกสิบเอ็ด อะ หกสิบเอ็ด ก็แปลงเป็นฐาน สอง ก็ไม่ยากเนาะ ลองทำสักหน่อยแล้วกัน แต่ที่รู้คือหลักแรกเป็น หนึ่ง แล้วนะครับ เพราะว่ามันติดลบ อีก เจ็ด หลักที่เหลือเดี๋ยวเรามาดูกัน ผมก็เขียนไปเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สี่ แปด สิบหก สามสิบสอง แล้วก็ หกสิบสี่ นะครับ อันนี้คือ หกสิบเอ็ด นะครับ ผมก็เริ่มจากตรงนี้เนาะ ก็ใส่ไปเลยครับ ได้มา สามสิบสอง ก่อน สามสิบสอง ผมก็จะเหลืออีก ยี่สิบเก้า นะครับ ยี่สิบเก้า ผมก็ใส่ไปอีก สิบหก ครับ สิบหก ก็จะเหลืออีก สิบสาม นะครับ สิบสาม ก็ใส่ไปอีก แปด นะครับ สิบสาม แปด ก็เหลืออีก ห้า นะครับ ห้า ก็ใส่ไปอีก สี่ นะครับ สี่ ก็จะเหลืออีก หนึ่ง นะครับ ตรงนี้ไม่เอา สอง ใช้ไม่ได้ก็ใช้ หนึ่ง แบบนี้ครับ งั้นข้อนี้น่าจะตอบ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ก็คือ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ หนึ่ง ตรงเป๊ะนะครับ ครับ ส่วน detail ว่าทำไมต้องเอา ร้อยยี่สิบแปด มาลบอันนี้ผมไม่อธิบายนะครับ เป็นวิธีลัดแล้วกันครับ กลับกันครับ เมื่อกี้เราแปลงจากฐาน สิบ เป็นฐาน สอง เนาะ ถ้าเป็นแบบ แปด bit to บ้างนะ แปด bit to คือ เออ ไม่ใช่ แปด bit to คืออันนี้ bit to นี่ครับ ถ้าแปลงจากฐาน สอง เป็นฐาน สิบ คล้ายกันครับ เอาแบบเป็นบวกก่อน ข้อนี้เป็นบวก เพราะอะไรเป็นบวก เพราะว่าหลักแรกเป็น ศูนย์ นะครับ แปด bit to แบบที่เป็นบวก เราแปลงได้เลยครับ เราก็แปลงอันนี้ให้กลายเป็นฐาน สิบ ก็คือได้คำตอบเลยครับ ได้ เก้าสิบสอง ถ้าเราแปลงเป็นมันได้ เก้าสิบสอง อยู่แล้ว นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดมันติดลบ ติดลบเราทำไงครับ เราจำ จำได้ใช่ไหม ถ้าเป็น แปด bit to เราต้องมี ร้อยยี่สิบแปด ลบ แต่ ร้อยยี่สิบแปด จะลบได้เนี่ย มัน ร้อยยี่สิบแปด มันคือฐาน สิบ เนาะ มันต้องอยู่ในรูปฐาน สิบ ก่อนถึงจะลบ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นฐาน สอง เราก็จะแปลงให้เป็นฐาน สิบ แล้วเราค่อยเอา ร้อยยี่สิบแปด มาลบนะครับ งั้นเอาเลขนี้มาแปลงนะครับ อะ ผมแปลงตรงนี้เลย หลักตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง สี่ แปด สิบหก นะครับงั้นก็มันคือ สิบหก บวก สี่ บวก สอง บวก หนึ่ง นะครับ ได้ ยี่สิบสาม ครับ ยี่สิบสาม ตอบเลยไหม ไม่ เพราะมันเป็นติดลบนะครับ เอา ร้อยยี่สิบแปด ลบ ยี่สิบสาม ครับ เหลือ ร้อยห้า ครับ ตอบติดลบ ร้อยห้า เนาะ ได้แล้ว ง่ายมาก ๆ ครับ ต่อไปลองข้อนี้นะครับอ่าฮะอันดับแรกติดลบนะครับ เพราะนั้นเราก็รู้แล้วว่าติดลบ แล้วเราก็แปลงเลขฐาน สอง นะครับ ให้เป็นฐาน สิบ ก่อน แปลงก่อนนะครับ ก็ หนึ่ง สอง สี่ แปด สิบหก สาม สอง หก สี่ นะครับ ถ้าบวกกันแล้วทั้งหมดก็จะได้ เอ่อ ผมบวกกันนะ หนึ่ง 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 นะครับ หนึ่ง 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 อ่า โอเคครับ แล้วก็ผมเอา ร้อยยี่สิบแปด มาลบนะครับ ก็จะเหลือ เจ็ด เหลือ หนึ่ง นะครับ เหลือ สิบเจ็ด นะครับ เพราะนั้นข้อนี้ตอบลบ สิบเจ็ด ตรงเป๊ะนะครับ อ่า ประมาณนี้ครับ การทำ แปด บิต Single กับแบบบิต ซิง อ่า ครับ กับแบบ two แปด บิต Two ก็ประมาณนี้เลยครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการสอบนะครับ แล้วก็ลองทบทวนนะครับ สงสัยยังไงก็มาคุยกันได้ครับ